มื้อนี้ตุ๊กสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดดอกผีเสื้อแบบใหม่กันเด้อจ้า มีขั้นตอนการเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยจ้า ก่อนอื่นใช้ริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซน แล้วก็พับลงมาสิบเซนจ้า หลังจากนั้นให้ขึ้นฐานสี่แบบในคลิปเลยค่ะ โดยใช้เส้นที่เป็นเส้นสั้นนะจ้า วางไว้ข้างบนแล้วก็พับ การพับการสานก็แบบในคลิปเลยจ้า เราขออนุญาตรีไปแบบเร็วๆนะจ้า เพราะว่าคลิปนี้มันก็สิมีเวลาค่อนข้างโดนแหน่จักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นให้เราขึ้นฐานดอกรอบแรกเป็นแบบนี้เด้อจ้า นี่ค่ะ สำหรับคนถนัดซ้ายเส้นนี้จะอยู่ทางซ้ายจ้า ให้สอดลงมาฝั่งทางขวาจ้า สำหรับคนถนัดขวามันก็จะอยู่คนละฝั่งกันเนาะ คนถนัดขวาก็สอดลงมาฝั่งทางซ้าย การสอดก็ง่ายๆแบบนี้จ้า ลักษณะแบบสอดลงมาเลยจ้า บ่ต้องพลิกเลยจ้า นี่ค่ะ ก็จะเป็นฐานดอกชั้นแรกจ้า ต่อไปสิมาเฮ็ดดอกผีเสื้อกันนะจ้า เราเป็นการผสมผสานเอาดอกผีเสื้อมาลองใส่กับดอกไอ้ฐานดอกตัวนี้เบิ่งจ้าว่ามันสิน่ารักบ่ นี่ค่ะ เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า เฉียงริบบิ้นขึ้นไปข้างบนแล้วก็สอดลงมาใต้ฐานจ้า เราจะใช้มือประคองแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพื่อบ่ให้ริบบิ้นมันพับ บ่ต้องดึงแน่นเด้อจ้า นี่ค่ะ เฉียงริบบิ้นขึ้นไปข้างบน ใช้มือประคอง แล้วก็สอดไปใต้ฐานจ้า ลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ต้องดึงแน่นเด้อจ้า เดี๋ยวริบบิ้นมันจะพับมันจะบ่สวยจ้า ต้องให้ริบบิ้นมันโค้งๆ หลังจากนั้นเด้อจ้า ให้เราสอดเส้นที่เรายาวๆนี่ค่ะ ให้เราสอดกลับขึ้นไปทางเก่าละจ้า โดยใช้มือนิ้ว นิ้วชี้นี่ค่ะ ประคองไว้ ดันตรงที่กลีบแรกไว้จ้า หลังจากนั้นให้สอดกลับลงมาค่ะ เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า ใช้มือประคองดันไว้จ้า สอดกลับขึ้นไป อันนี้สอดยากแหน่เด้อจ้า เราก็สิขอตัดเป็นแบบใช้แหนบสอดเลยจ้า เพราะมันสอดบ่ขึ้น <laughs> มันสอดยากแหน่จักหน่อยเนาะ เสร็จแล้วก็บีบจ้า นี่จ้า บีบไว้เพื่อให้มันแข็ง มันจะบ่ได้ดันกลับ แล้วใช้นิ้วก้อยที่อยู่ข้างล่างเรานะจ้า ดันไว้คือกันจ้า นี่ค่ะ แล้วก็สอดลงมาได้เลยจ้า เส้นต่อไปจ้า สอดกลับขึ้นไป ใช้มือประคองไว้ บีบ แล้วก็สอดกลับลงมาจ้า นิ้วก้อยที่อยู่ข้างล่างเราก็ใช้ประคองใช้ดันไว้คือกันเด้อจ้า ริบบิ้นมันจั่งสิบ่ได้หลุดออกมานำ เส้นสุดท้ายจ้า เฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะ สอดขึ้นไปบีบใช้มือดันแล้วก็สอดกลับลงมาก็ใช้มือดันคือกันจ้า เพื่อริบบิ้นมันจะบ่ได้คายหลุดมานำเด้อจ้า เนี่ยค่ะ มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆดอกจ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ถนัดแบบนี้ก็บ่เฮ็ดบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบย้านริบบิ้นมันหลุดออกมาก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้คือกันจ้า หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า ดอกผีเสื้อแบบใหม่ หลังจากนั้นเราก็หาอุปกรณ์มาตกแต่งจ้า ลูกปัดสีทองคือเก่าละจ้า หลังจากที่เราติดอุปกรณ์ตกแต่งแล้วเราก็มาตัด เนี่ยค่ะ ตัดเป็นกลีบเลี้ยงจ้า ตัดไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยจ้า เพราะว่านี่มันจะมีเป็นคู่เนาะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ